มา
อืม เออ ก็รวยกันไม่ไหวอ่ะน้องๆ
เปิดไม่หมดเลย
珍しいものを見つけたわ。
Phoenix Blast ว่ะ Phoenix Blast
ไอสัตว์ใครเอา
เอ้ยใครมันขโมย Phoenix Blast ไปวะ <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
อย่าให้กูต้องออกนะ
持っていかないのか。
ซื้อเองอีควาย
ซื้อเอง
กูไม่ให้ตังค์ด้วยกูมีเศษกูไม่ให้ไอ้สัตว์ขโมย Phoenix Blast เด็กเหี้ย
Give me money, give me money.
ถึงมึงจะ main ถึงมึงจะ main กูไม่ให้หรอกไอ้สัตว์ ทิ้งไปละ
โยนคืนมา เจดกูอ่ะ
เด็กเหี้ย
เจดกูอ่ะ
เฮ้ยเด็กเหี้ย
Give me money, give me money.
อ่ะเอาเจ็ดคือเราตังไปเด็กเหี้ย
Give me money. Give me, give me.
โยนไป
Come on, come on.
Give back my jade first.
ก่อนอื่นเลยนะต้องไปหา
สัตว์
ลองซอสสีอื่นก่อน มีแต่สีเก่า เจมีสีอื่นไหม
กูต่อรองกูต่อรองกูบอกก่อนว่าเอาเจดกูมาก่อน เอาเจดกูคืนมาก่อน Give back my jade first.
Let's go, let's go. Run, run, run.
ไอสัตว์ขโมย
เฮ้ย
สันดานไอ้เหี้ย
魂の台に向かうべきだ。
เออ กูไม่ยอมนะ เอามา
<laughs>
<laughs> ทำไม
เปิดตีใส่แม่งเลย
Did you know that you stole my melee resist jade number 3? Did you know that?
Not me, not me.
มีลองซอสอื่นปะวะ
I clear already. You get it?
มันวิ่งไปไม่รอใครเลยวะ
ช่างแม่งมัวแต่วิ่งสัตว์
ไอ้สัตว์
I don't take it.
ด่าดิ นี่มันโจร เอือให้กูจริงเหรอวะ
ล่าสุดอีตี้นี้ไม่ตีใครแล้วนะจ๊ะ เปิดไมค์ด่ากันเอง ทะเลาะเรื่องขโมยของเอาโซเจ็ดกูคืนมาไอ้เด็กขี้
<laughs>
คือกูสุ่มได้เพราะมันไม่ได้เปิดซื้อเว้ย
ต้องการลองซอส เออ
อี
มันไปไหน จะไม่มีลองซอสเลยได้ไงวะเกมเนี้ย
เราก็ไปหยิบมาจากศัตรูเลย
อ๋อ
เราก็ไปฆ่ามันให้ตายเหรอ เริ่มเหรอ
ได้ละ
มันทีเกินร้อยสาวน้อยคนเก่ง
ได้ละ หายยอเออ
อยากได้ต้องทำยังไง ไม่ให้ก็ไม่ต้องให้อีสัตว์
หยอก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  หยอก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 
อยากได้ต้องทำยังไง ไม่ให้ก็ไม่ต้องให้
เหี้ยเพื่อนกระโดดมาอย่างไวเลย
อย่าสันดาน กูเปิดให้บอกมันอย่าสันดาน
Let's go in, go in.
สันดานมินกูด
Yeah, let's go. You know สันดาน
ไปไปไปเอาถูกทองก่อน
สันดาน mean
ค่อยไปค่อยไป
you are very handsome.
อีจีสันดานแล้วหนึ่ง
我ชื่อสันดานหมาใจเจียนเหล่าชื่อ you know.
เฮียแล้วหนึ่ง
วิหน่อไม้ดูสิ เพื่อให้มันเปิดคลื่นดาบ
เดี๋ยวปะ
เอามาเด็ก
珍しいものを見つけたわ。
แต่มั่นใจว่าคงไม่ได้ทำประโยชน์อะไรแต่ก็เอาไว้ก่อน
あなたには必要ね。
อีจีแล้วหนึ่งเออ
<laughs> ไม่ทันแดกหรอก เด็กเหี้ย ถึงกูไม่ได้ใช้อ่ะ กูก็จะตายไปพร้อมกับมัน กูไม่ให้มึง มึงจำไว้เลย คนอย่างกู
เกมนี้มีคนไหมวะ
<laughs> อะไรนะ
เกมนี้มันมีคนไหมวะ
กูได้ยินมาเลยว่าอีเจนี่มันเป็นคนยังไงวะ
いいの神がお目覚めのようね。
ต้องเป็นคนยังไงก่อน
援護しろ。
อ้าวโดนแล้วนั่นไง มาแล้วมาแล้วเจ๊ ส้นตีนที่เราโหยหา
ついてこれるかしら。
ปาดที่อะไรโอ้ยโดนซับ
まだリキャスト万物を
この展開、感謝する。
โอ้ยโดนที่
เกี๊ยวมึงไม่บอกกูไม่เกี่ยวกูแล้วกูเกี๊ยวให้แม่
成仏しろ。
เกตม่วงหลุด
来るのが遅いんだよ。
แล้วหนึ่ง
ข้ามุย
ขโมย อุ้ยต้นไม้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 
ปีน เอียมาไปดิ กูขึ้นไม่ได้
มันมาแล้ว
ไอ้เหี้ย อย่าชุบ นี่กูไม่ชุบกูไม่ชุบเห็นไหมกูไม่ชุบ
ちょっと待って。
ไม่ชุบโอ๊ยมึงก็ดิมาดิเอา เออกูไม่ชุบกูไม่ชุบ
มันตายแล้วเจ๊เดียว
滅ぼせ。
โดนจนได้เว้ย
我に迷いなし。
เดี๋ยวตีเดียวเหี้ยอะไรเนี่ย จบแล้วเหรอ
ありがとう。怪我は仕方ないわね。あ、
この展開、
来るのが遅いんじゃない？
感謝する。
Nice nice I love you.
まだまだこれから。
恩は絶対に忘れん。
悪くないわね。
この恩は絶対に忘れん。
ありがとう。
感謝するぞ。
อ่ะเจดม่วง
อืม
これは良い。
เออมาอ่ะให้หน่อยก็ได้ให้หน่อยก็ได้อ่ะเอาน้องม่วงไปเอาน้องม่วงไปให้เขาหน่อยให้เขาหน่อย
これを見て。
เฮียแต่ละคนดิเฮีย
Did you use the long sword?
終わり な き大厄災が来るだろう。
You can take it. คนดีแล้วหนึ่ง
I got it, I got it.
เออก็ดิเด็กก็ดิเออเด็กเฮียมือไวนักนะ
นี่
ได้มาตั้งนานแล้ว
戦いの役に立ちましょう。
แคตตนะสามอัน เอาไปทำเฮียอะไรเยอะแยะ
พ่อชื่อโซโลเหรอ เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้ต้นไม้เหี้ยนี่แกงกูมากเลยอ่ะมันเตี้ยแล้วหรอ มันเตี้ย
ไม้เตี้ย
苦痛に満ちた顔で
ไม้เตี้ย
ไม่
震えおののけ。
มึงเห็นปะมันเตี้ยแล้วมันก็มีแง่งเดียวและอีแง่งเดียวตรงนั้นอ่ะกูติดอ่ะกูติดกูห้อยกูโหนอยู่อย่างเงี้ยเหี้ยมากอ่ะแล้วสึกไม่มาตีกูด้วยนะ เหี้ย
ยังเหงาอ่ะ
Get the last one. Get the last.
Yeah, I know I have an eye.
เอออยากได้ก็เดินเข้ามา
ยิงไปก่อนให้เขารู้ว่าเราทำงานทำการแต่ไม่โดน
敵が頭を抱えて逃げる番ね。
มึงก็สู้กันไปเนาะกูก็นั่งอยู่อย่างเงี้ยง่ายๆเราจะไปตีให้เสียแรงทำไมวะ
จริง stealth stealth
มัน stealth ได้เหรอวะ
อีเจี๊ยปิงแดงลมหนึ่ง
มัน <laughs> stealth ได้เหรอวะยันแม่งหมุนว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 น
stealth stealth
กูลุ้นมากเลยว่ามอรัสกับมูนเบนอะไรมันจะหมดก่อน
พร้อมกันเลยเฮีย
Congratulation ค่ะส้นตีนกำลังมาหาแล้วแล้วไปอยู่ตรงนู้นด้วยนะ
มาแล้วเจ๊มาแล้ว
เก่ง เอาแม่งล่ะ
お前には必要だろう。
เอาเลยมึงเอาเลย ใครจะเอาก็เอา พี่วิ่งพี่ต้องไวกว่านี้พี่ต้องไวกว่านี้
私の指示に従って
そこへ向かうわよ。
前進。不意をついて攻撃せよ。
อะไร ก็แตกไปหนึ่งตัวก็แตกไปหนึ่งตัว เจ๊รับหลังเข้า
帝王邁進百戦錬磨。
เชี่ยเชี่ยเปรี้ยวเปรี้ยว เออแปลงสู้ไปเลย
เอาพร้อม
万物を照らす。
ขึ้นไปขึ้นไป
全てを焼き尽くす。
怪我は仕方ないわね。
แปลงสู้เลย มาแล้ว
面白くなってきたわ。
บินไม่ขึ้น ไอ้เหี้ย
暗闇は満ちた。
คุณรู้มีมันไฟคุณรู้มีมันไฟ
まだ受け中よ。
เอาแม่งดิเอาแม่งดิ
โดนฟาดโดนฟาด
เอาแม่งดิเอาแม่งดิเอาแม่งดิ เอาแม่งดิเอาแม่งดิเอาไม่โดน เอาแม่งดิเอายังเอาคุณรู้มียังเอาคุณรู้มียัง
ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่ เฮ้ยหาย
ว้าว
怪我すればいいじゃない。
ข้างหลังสวยเจ๊
意外と早かったわね。
เจอเลอร์เจอเลอร์ โดน
すべてが破壊されるのをとくと見よ。
มาเลย
我に迷いなし。
อยู่นี่เจ๊สุดท้าย
บูกี้มันดิ
よくこれで私の敵になりましたね。
Run, run, run. Okay.
เหี้ย โคตรบุกี้เลยสัตว์
ไปตายนอกวงนะ
แต่ละคนดีเหี้ย